ก็มีส่วนพองพันก็นี่แหละจ้ะ มาดูต้นหมอน ว่าสิตัดก็ยังบ่ทันกะสิหั่นพี่น้องจ้ะหั่นจ้ะ หั่นตากแดดไว้เด้อพี่น้องเด้ออาจจะหั่นตากแดดไว้จ้ะเสียงพูดพี่น้องจ้ะเสียงรถเขาเจ้าพองพันก็สิหั่นตากแดดเปิดจ้ะสมุทรสาคร ท้องฟ้าก็ยังมีก้อนเมฆประปรายพี่น้องจ๋าอึมครึมอยู่ประมาณพี่น้องจ๋าคนก็ยังบ่ทันตื่นหรอกพี่น้องจ๋ายังไม่ตื่นปากซอยก็ยังเงียบเหงาคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องจ๋าเอาบรรยากาศมาให้ชมพามาเบิ่งต้นมอนนั่นแหละพี่น้องคนกำลังไปเฮ็ดงานน้องจ๋านี่ ใบอย่างนี้ก็จะเก็บไว้ถ้าต้มต้มใส่กับใบเตย กินน้ำพี่น้องจ๋าบำรุงสายตาได้ดีเนาะนี่นะจ้ะ บ่แม่นว่ากินได้แต่หมอนแต่มอนเด้อพี่น้องเด้อคนก็เป็นขาวๆล่าๆแล้วพี่น้องเดี๋ยวพองพันก็สิตัดออกจ้ะ เดี๋ยวมื้อใดว่างเดี๋ยวพองพันสิมาตัดออกพี่น้องจ๋าเพื่อสิให้เพิ่นแตกใหม่เนาะให้เพิ่นแตกใหม่ส่วนใบงามๆจังซี่ก็สิเก็บไว้ถ้าต้มไว้ส่งเป็นน้ำซ่าดื่มได้คือกันเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละจ้ะ ตัดออกตัดออกตัดมาเบิ่งใบแล้วโอ้ยว่าเห็นใบหลายๆว่าแต่เป็นใบงามพี่น้องจ๋า ใบมันเป็นจุดขาวๆนี่แม่พี่น้องคล้ายๆว่าแบบปลูกแบบธรรมชาติเนาะบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังพี่น้องเพิ่นแตกใหม่บ่โดนบ่นานพี่น้องจ๋า <coughs> ขอโทษขออภัย I love you บ่โดนบ่นานบ่ฮอดอาทิตย์ดอกพี่น้องจ๋าแล้วเพิ่นก็สิแตกใบ ซอใบออกมาก็สิแป๊บเดียวก็สิน้องจ๋านี่ ใบอย่างนี้ก็จะเก็บไว้ถ้าต้มต้มใส่กับใบเตย กินน้ำพี่น้องจ๋าบำรุงสายตาได้ดีเนาะนี่นะจ้ะ บ่แม่นว่ากินได้แต่หมอนแต่มอนเด้อพี่น้องเด้อคนก็ให้เพิ่นแตกใหม่บ่โดนบ่นานพี่น้องจ๋า <coughs> ขอโทษขออภัย I love you บ่โดนบ่นานบ่ฮอดอาทิตย์ดอกพี่น้องจ๋าแล้วเพิ่นก็สิแตกใบ ซอใบออกมาก็สิแป๊บเดียวก็สิน้องจ๋านี่ ใบอย่างนี้ก็จะเก็บไว้ถ้าต้มต้มใส่กับใบเตย กินน้ำพี่น้องจ๋าบำรุงสายตาได้ดีเนาะนี่นะจ้ะ บ่แม่นว่ากินได้แต่หมอนแต่มอนเด้อพี่น้องเด้อคนสาวมาเบิ่งต้นม่อนพองพันธุ์พี่น้องจ๋าใบเริ่มสิลายแล้วพี่น้องแล้วพองพันธุ์ก็ต้องตัดแล้วล่ะจ้ะนี่ มาดูบ่มีลูกบ่มีหน่วยแล้วพี่น้องจ๋าไม่มีลูกเลยมีแต่เดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวเพิ่นก็แตกแตกง่าย ซ่ำนี้แล้วพี่น้องจ๋าพองพันธุ์ขอตัวไปเข้างานกันเด้อบ๊ายบายจ้าจากสมุทรสาคร ท้องฟ้าก็ยังมีก้อนเมฆประปรายพี่น้องจ๋าอึมครึมอยู่ประมาณพี่น้องจ๋าคนก็ยังบ่ทันตื่นหรอกพี่น้องจ๋ายังไม่ตื่นปากซอยก็ยังเงียบเหงาคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องจ๋าเอาบรรยากาศมาให้ชมพามาเบิ่งต้นมอนนั่นแหละพี่น้องคนกำลังไปเฮ็ดงานเป็นขาวๆล่าๆแล้วพี่น้องเดี๋ยวพองพันธุ์ก็สิตัดออกจ้ะ เดี๋ยวมื้อใดว่างเดี๋ยวพองพันธุ์สิมาตัดออกพี่น้องจ๋าเพื่อสิให้เพิ่นแตกใหม่เนาะให้เพิ่นแตกใหม่ส่วนใบงามๆจังซี่ก็สิเก็บไว้ถ้าต้มอย่างนี้ดอกพี่น้องแต่ช่วงนี้ใบมันไม่สวยแล้วเนี่ยอันนี้ใบมันก็สิเป็นแบบ ใบสิสาวมาเบิ่งต้นม่อนพองพันธุ์พี่น้องจ๋าใบเริ่มสิลายแล้วพี่น้องแล้วพองพันธุ์ก็ต้องตัดแล้วล่ะจ้ะนี่ มาดูบ่มีลูกบ่มีหน่วยแล้วพี่น้องจ๋าไม่มีลูกเลยมีแต่เป็นขาวๆล่าๆแล้วพี่น้องเดี๋ยวพองพันธุ์ก็สิตัดออกจ้ะ เดี๋ยวมื้อใดว่างเดี๋ยวพองพันธุ์สิมาตัดออกพี่น้องจ๋าเพื่อสิให้เพิ่นแตกใหม่เนาะให้เพิ่นแตกใหม่ส่วนใบงามๆจังซี่ก็สิเก็บไว้ถ้าต้มพี่น้องจ๋าคนก็ยังบ่ทันตื่นหรอกพี่น้องจ๋ายังไม่ตื่นปากซอยก็ยังเงียบเหงาคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องจ๋าเอาบรรยากาศมาให้ชมพามาเบิ่งต้นมอนนั่นแหละพี่น้องคนกำลังไปเฮ็ดงานจากสมุทรสาคร ท้องฟ้าก็ยังมีก้อนเมฆประปรายพี่น้องจ๋าอึมครึมอยู่ประมาณเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวเพิ่นก็แตกง่าย ซ่ำนี้แหละพี่น้องจ๋า ผ่องพรรณขอตัวไปเข้างานกันเด้อ บ๊ายบายจ้า กินได้จ้ะใบหม่อนนี่เนาะ ต้มกินน้ำ เฮ็ดเป็นชาใบหม่อนก็ได้พี่น้องจ๋า หั่นตากแดดไว้เนาะ อันนี้พวกนี้ผ่องพรรณตัดออกก็สิเอาพวกหมู่นี้ไปล้างดีๆ แล้วก็ปุ่มกำลังสิแตก แล้วผ่องพรรณก็สิตัดออกพี่น้องจ๋า ตัดออกเพื่อสิให้เพิ่นได้ออกลูกออกอะไรเนาะ นี่จ้ะ ใบก็บ่ค่อยงามพี่น้องจ๋า เอาใบไปต้มจ้ะ ที่ปลูกไว้เนี่ยบ่มีไว้ชงเป็นน้ำชาดื่มได้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละจ้ะ ตัดออก ตัดออกน้องจ๋า ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกก็ไม่มีเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละจ้ะ เดี๋ยวก็จะตัด ตัดแล้วก็สิเอาไปเฮ็ดเป็นใบชาไว้ถ้าชงดื่มนี่แหละพี่น้องจ๋า อาซั่นก็สิต้มเนาะ เดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวเพิ่นก็แตกง่าย ซ่ำนี้แหละพี่น้องจ๋า ผ่องพรรณขอตัวไปเข้างานกันเด้อ บ๊ายบายจ้า เป็นขาวๆ ล่าๆ แล้วพี่น้อง เดี๋ยวผ่องพรรณก็สิตัดออกจ้ะ เดี๋ยวมื้อใดว่างเดี๋ยวผ่องพรรณสิมาตัดออกพี่น้องจ๋า เพื่อสิให้เพิ่นแตกใหม่เนาะ ให้เพิ่นแตกใหม่ ส่วนใบงามๆ จังซี่ก็สิเก็บไว้ถ้าต้ม ตัดมาเบิ่งใบแล้ว โอ้ย ว่าเห็นใบหลายๆ ว่าแต่เป็นใบงามพี่น้องจ๋า ใบมันเป็นจุดขาวๆ นี่แม่พี่น้อง คล้ายๆ ว่าแบบปลูกแบบธรรมชาติเนาะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังพี่น้องจ๋า นี่ ใบอย่างนี้ก็จะเก็บไว้ถ้าต้ม ต้มใส่กับใบเตย กินน้ำพี่น้องจ๋า บำรุงสายตาได้ดีเนาะ นี่แหละจ้ะ บ่แม่นว่ากินได้แต่หม่อนแต่ม่อนนะพี่น้องเด้อ คนก็กินได้จ้ะใบหม่อนนี่เนาะ ต้มกินน้ำ เฮ็ดเป็นชาใบหม่อนก็ได้พี่น้องจ๋า หั่นตากแดดไว้เนาะ อันนี้พวกนี้ผ่องพรรณตัดออกก็สิเอาพวกหมู่นี้ไปล้างดีๆ แล้วก็น้องจ๋า คนก็ยังบ่ทันตื่นหรอกพี่น้องจ๋า ยังไม่ตื่น ปากซอยก็ยังเงียบเหงาคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องจ๋า เอาบรรยากาศมาให้ชม พามาเบิ่งต้นหม่อนนั่นแหละพี่น้อง คนกำลังไปเฮ็ดงาน ตัดมาเบิ่งใบแล้ว โอ้ย ว่าเห็นใบหลายๆ ว่าแต่เป็นใบงามพี่น้องจ๋า ใบมันเป็นจุดขาวๆ นี่แม่พี่น้อง คล้ายๆ ว่าแบบปลูกแบบธรรมชาติเนาะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังพี่ เดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวเพิ่นก็แตกง่าย ซ่ำนี้แหละพี่น้องจ๋า ผ่องพรรณขอตัวไปเข้างานกันเด้อ บ๊ายบายจ้า ไว้ชงเป็นน้ำชาดื่มได้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละจ้ะ ตัดออก ตัดออก นี่แหละจ้ะ ตอนเช้าๆ เนาะ สมุทรสาครพี่น้องจ๋า ดูบรรยากาศ ดูท้องฟ้าพี่น้องจ๋า เมฆก็ยังหลายอยู่พี่น้อง เมฆก็ยังเยอะแยะมากมาย บรรยากาศป่าปูนจ้า สมุทรสาคร ท้องฟ้าก็ยังมีก้อนเมฆประปรายพี่น้องจ๋า อึมครึมอยู่ประมาณ เป็นขาวๆ ล่าๆ แล้วพี่น้อง เดี๋ยวผ่องพรรณก็สิตัดออกจ้ะ เดี๋ยวมื้อใดว่างเดี๋ยวผ่องพรรณสิมาตัดออกพี่น้องจ๋า เพื่อสิให้เพิ่นแตกใหม่เนาะ ให้เพิ่นแตกใหม่ ส่วนใบงามๆ จังซี่ก็สิเก็บไว้ถ้าต้ม นี่แหละจ้ะ ตอนเช้าๆ เนาะ สมุทรสาครพี่น้องจ๋า ดูบรรยากาศ ดูท้องฟ้าพี่น้องจ๋า เมฆก็ยังหลายอยู่พี่น้อง เมฆก็ยังเยอะแยะมากมาย บรรยากาศป่าปูนน้อยนี่แหละพี่น้องจ๋า ต้นเล็กๆ นี่จะเอาไว้บำรุงสายตาเนาะ นี่กำลังสิออกกระหลายพี่น้องจ๋า เอางานมาให้ชมนี่แหละ ใบหม่อนนี่แหละพี่น้องจ๋า บรรยากาศมื้อนี้ก็ครึ้มๆ พี่น้อง สิหั่นพี่น้องจ๋า หั่นจ้ะ หั่นตากแดดไว้เด้อพี่น้องเด้อ อาจจะหั่นตากแดดไว้จ้ะ เสียงพู้นพี่น้องจ๋า เสียงรถเขาเจ้า ผ่องพรรณก็สิหั่นตากแดด เปิดตัดมาเบิ่งใบแล้ว โอ้ย ว่าเห็นใบหลายๆ ว่าแต่เป็นใบงามพี่น้องจ๋า ใบมันเป็นจุดขาวๆ นี่แม่พี่น้อง คล้ายๆ ว่าแบบปลูกแบบธรรมชาติเนาะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยัง แม่นอีหยังเด้อพี่น้องจ๋า ผ่องพรรณปลูกไว้เพื่อสิได้เอาใบไปต้ม ต้มใส่ใบเตย ใส่ใบเตย ใส่ดอกอัญชันพี่น้องจ๋า บำรุงสายตาพี่น้องจ๋า แต่ตอนนี้ใบบ่ค่อยงามนี่ มีหน่วยกินได้จ้ะ ใบหม่อนนี่เนาะ ต้มกินน้ำ เฮ็ดเป็นชาใบหม่อนก็ได้พี่น้องจ๋า หั่นตากแดดไว้เนาะ อันนี้พวกนี้ผ่องพรรณตัดออกก็สิเอาพวกหมู่นี้ไปล้างดีๆ แล้วก็มาเบิ่งใบแล้ว โอ้ย ว่าเห็นใบหลายๆ ว่าแต่เป็นใบงามพี่น้องจ๋า ใบมันเป็นจุดขาวๆ นี่แม่พี่น้อง คล้ายๆ ว่าแบบปลูกแบบธรรมชาติเนาะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังพี่น้อยนี่ล่ะพี่น้องจ๋า ต้นเล็กๆ นี่จะเอาไว้บำรุงสายตาเนาะ นี่กำลังสิออกกะหลายพี่น้องจ๋า เอางานมาให้ชมนี่ล่ะ ใบหม่อนนี่ล่ะพี่น้องจ๋า บรรยากาศมื้อนี้ก็ครึ้มๆ พี่น้อง อีกแป๊บเดียวเดี๋ยวเพิ่นก็แตกง่าย ส่ำนี้ล่ะพี่น้องจ๋า ผ่องพรรณขอตัวไปเข้างานกันเด้อ บ๊ายบายจ้า แม่นอีหยังเด้อพี่น้องจ๋า ผ่องพรรณปลูกไว้เพื่อสิได้เอาใบไปต้ม ต้มใส่ใบเตย ใส่ใบเตย ใส่ดอกอัญชันพี่น้องจ๋า บำรุงสายตาพี่น้องจ๋า แต่ตอนนี้ใบบ่ค่อยงามนี่ มีหน่วย
จากสมุทรสาคร ท้องฟ้าก็ยังมีก้อนเมฆประปรายพี่น้องจ๋า อึมครึมอยู่ประมาณ
น้องจ๋า นี่ ใบอย่างนี้ก็จะเก็บไว้ถ้าต้ม ต้มใส่กับใบเตย กินน้ำพี่น้องจ๋า บำรุงสายตาได้ดีเนาะ นี่นะจ๊ะ บ่แม่นว่ากินได้แต่หม่อนแต่ม่อนเด้อพี่น้องเด้อ คนก็
อีกแป๊บเดียวเดี๋ยวเพิ่นก็แตกง่าย ส่ำนี้ล่ะพี่น้องจ๋า ผ่องพรรณขอตัวไปเข้างานกันเด้อ บ๊ายบายจ้า พี่น้องจ๋า บรรยากาศป่าปูน เอาบรรยากาศยามมื้อเช้า ตอนนี้วันเสาร์พี่น้องจ๋า วันเสาร์คนไปทำงาน ตอนนี้ก็ยังเงียบพี่น้องจ๋า ในซอย ปากซอย
นี้ดอกพี่น้อง แต่ช่วงนี้ใบมันไม่สวยแล้วเนี่ย อันนี้ใบมันก็สิเป็นแบบใบสิ เพิ่นก็สิมีหน่วยหลายเด้อพี่น้องเด้อ ลูกก็จะดกจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ อันนี้บ่ได้ตัดโดน เพิ่นขึ้นจนสูงแล้ว เดี๋ยวก็ต้องตัดออกแล้วจ้ะ ต้นนี้
พี่น้องจ๋า บรรยากาศป่าปูน เอาบรรยากาศยามมื้อเช้า ตอนนี้วันเสาร์พี่น้องจ๋า วันเสาร์คนไปทำงาน ตอนนี้ก็ยังเงียบพี่น้องจ๋า ในซอย ปากซอย
พี่ เพิ่นก็สิมีหน่วยหลายเด้อพี่น้องเด้อ ลูกก็จะดกจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ อันนี้บ่ได้ตัดโดน เพิ่นขึ้นจนสูงแล้ว เดี๋ยวก็ต้องตัดออกแล้วจ้ะ ต้นนี้
จากสมุทรสาคร ท้องฟ้าก็ยังมีก้อนเมฆประปรายพี่น้องจ๋า อึมครึมอยู่ประมาณ
หน่อยนี่ล่ะพี่น้องจ๋า ต้นเล็กๆ นี่จะเอาไว้บำรุงสายตาเนาะ นี่กำลังสิออกกะหลายพี่น้องจ๋า เอางานมาให้ชมนี่ล่ะ ใบหม่อนนี่ล่ะพี่น้องจ๋า บรรยากาศมื้อนี้ก็ครึ้มๆ พี่น้องจ๋า นี่ ใบอย่างนี้ก็จะเก็บไว้ถ้าต้ม ต้มใส่กับใบเตย กินน้ำพี่น้องจ๋า บำรุงสายตาได้ดีเนาะ นี่นะจ๊ะ บ่แม่นว่ากินได้แต่หม่อนแต่ม่อนเด้อพี่น้องเด้อ คนเป็นขาวๆ ล่าๆ แล้วพี่น้อง เดี๋ยวผ่องพรรณก็สิตัดออกจ้ะ เดี๋ยวมื้อใดว่างเดี๋ยวผ่องพรรณสิมาตัดออกพี่น้องจ๋า เพื่อสิให้เพิ่นแตกใหม่เนาะ ให้เพิ่นแตกใหม่ ส่วนใบงามๆ จังซี่ก็สิเก็บไว้ถ้าต้ม
พี่น้องจ๋า บรรยากาศป่าปูน เอาบรรยากาศยามมื้อเช้า ตอนนี้วันเสาร์พี่น้องจ๋า วันเสาร์คนไปทำงาน ตอนนี้ก็ยังเงียบพี่น้องจ๋า ในซอย ปากซอย
พี่ เพิ่นก็สิมีหน่วยหลายเด้อพี่น้องเด้อ ลูกก็จะดกจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ อันนี้บ่ได้ตัดโดน เพิ่นขึ้นจนสูงแล้ว เดี๋ยวก็ต้องตัดออกแล้วจ้ะ ต้นนี้สวยงาม หดน้ำไว้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ละจ้ะ แป๊บเดียวเดี๋ยวเพิ่นก็แตก แต่ว่าช่วงนี้ถ้าปล่อยให้เพิ่นขึ้นสูง เพิ่นก็สิใบประมาณนี้ ใบบ่ค่อยสวยค่อยงามปานใด ถ้าเฮาตัดกิ่งตัดก้านเพิ่นออกจั่งให้เพิ่นแตกใหม่ บ่โดนบ่นานพี่น้องจ๋า <coughs> ขอโทษขออภัย I love you บ่โดนบ่นาน บ่ฮอดอาทิตย์ดอกพี่น้องจ๋า แล้วเพิ่นก็สิแตกใบ ซอใบออกมาก็สิแป๊บเดียวก็สิเป็นอีหยังเด้อพี่น้องจ๋า ผ่องพรรณปลูกไว้เพื่อสิได้เอาใบไปต้ม ต้มใส่ใบเตย ใส่ใบเตย ใส่ดอกอัญชันพี่น้องจ๋า บำรุงสายตาพี่น้องจ๋า แต่ตอนนี้ใบบ่ค่อยงามนี่ มีหน่วยอยู่ดอกพี่น้อง แต่ช่วงนี้ใบมันไม่สวยแล้วเนี่ย อันนี้ใบมันก็สิเป็นแบบใบสิน้อยนี่แหละพี่น้องจ๋า ต้นเล็กๆ นี่จะเอาไว้บำรุงสายตาเนาะ นี่กำลังสิออกกะหลายพี่น้องจ๋า เอางานมาให้ชมนี่แหละ ใบหม่อนนี่แหละพี่น้องจ๋า บรรยากาศมื้อนี้ก็ครึ้มๆ พี่น้อง เป็นขาวๆ ล่าๆ แล้วพี่น้อง เดี๋ยวผ่องพรรณก็สิตัดออกจ้ะ เดี๋ยวมื้อใดว่างเดี๋ยวผ่องพรรณสิมาตัดออกพี่น้องจ๋า เพื่อสิให้เพิ่นแตกใหม่เนาะ ให้เพิ่นแตกใหม่ ส่วนใบงามๆ จังซี่ก็สิเก็บไว้ถ้าต้มอยู่ดอกพี่น้อง แต่ช่วงนี้ใบมันไม่สวยแล้วเนี่ย อันนี้ใบมันก็สิเป็นแบบ ใบสิเป็นขาวๆ ล่าๆ แล้วพี่น้อง เดี๋ยวผ่องพรรณก็สิตัดออกจ้ะ เดี๋ยวมื้อใดว่างเดี๋ยวผ่องพรรณสิมาตัดออกพี่น้องจ๋า เพื่อสิให้เพิ่นแตกใหม่เนาะ ให้เพิ่นแตกใหม่ ส่วนใบงามๆ จังซี่ก็สิเก็บไว้ถ้าต้มน้อยนี่แหละพี่น้องจ๋า ต้นเล็กๆ นี่จะเอาไว้บำรุงสายตาเนาะ นี่กำลังสิออกกะหลายพี่น้องจ๋า เอางานมาให้ชมนี่แหละ ใบหม่อนนี่แหละพี่น้องจ๋า บรรยากาศมื้อนี้ก็ครึ้มๆ พี่น้อง ไว้ชงเป็นน้ำชาดื่มได้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละจ้ะ ตัดออก ตัดออกสิหั่น